สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปสักการะพระพิฆเนศนะครับ ที่เทวาลัยพระพิฆเนศนะครับ บางใหญ่ใกล้กับเซ็นทรัลเวสเกตครับ องค์ท่านพระพิฆเนศที่นี่จะเป็นปางแบบสามเศียรนะครับ ตรงกลางเราจะขอเรื่องเกี่ยวกับอุปสรรคนะครับ ด้านขวาเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ด้านซ้ายเกี่ยวกับเรื่องของการงาน แต่เวลาขอให้ขอเรื่องใดเรื่องหนึ่งก่อน โดยที่เวลาขอให้บอกชื่อนามสกุลเราใช่ไหมครับ แล้วก็เรื่องที่ขอ เมื่อสำเร็จแล้วค่อยมาขอเรื่องอื่น ส่วนพวกของไหว้ต่างๆ ที่นี่มีจำหน่ายนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เมื่อเวลาเราขอท่านเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ ให้มากระซิบที่หูของหนูของท่านนะครับ คือหนูมุสิกะนะครับ โดยการนะครับปิดมือขวาไว้ที่หูขวานะครับ เสร็จแล้วก็กระซิบหูด้านซ้ายนะครับ เพื่อจะเป็นการย้ำเตือนเสด็จพ่อพระพิฆเนศอีกทีนะครับ ในการเรื่องขอพรที่เราขอไปนะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือเอามือขวาเนี่ยปิดที่หูด้านขวา แล้วก็กระซิบที่หูด้านซ้าย จากนั้นเนี่ยผมก็มาไหว้พระแม่ลักษมีต่อนะครับ แต่ที่นี่จริงๆแล้วยังมีเทพอีกหลายองค์นะครับ มาแถวบางใหญ่เวสเกตก็ลองมาแวะสักการะดูนะครับ